สวัสดีครับผม วันนี้พรานไก่ก็ พรานผล จะ วันนี้พาน สวัสดีครับผม วันนี้พรานไก่จะพรานผลครับ ออกมาล่าผึ้งอีกแล้วครับผม ก็เห็นตัวกินดอกทองอุไรอยู่ บ้านเขาครับผม อยู่เส้นทางเนาะ ทางมาบ้านเขาครับแถวบุรีแลบครับผมเห็นมันบินเข้ามาใน ป่าอ้อยครับผมพอดีผมเห็นเหมือง อยู่ด้วยเลยเข้ามาดูครับผม มันน่าจะอยู่ในนี่นะครับผม ผมคิดว่านะ ว่าเป็นเหมืองกลางป่าอ้อยพอดีครับบินมานี่เลยครับ ก็เดี๋ยวค้นหากันเลยครับผม ขอ เอาไปทางไหนดีล่ะทีนี้ <laughs> ทางก็เป็น ไปทางนู้นครับ ทางนี้ก็ไปทางนี้ แต่มันบินมาฝั่งนี้ นี่อยู่ป่ายางก็ไปดูครับ โอ้พี่น้องเว้ย นี่ครับรังครับผม โอ้ อย่างใหญ่เลยครับ อยู่ติดพื้นด้วย โอ้ เดี๋ยวโทรเรียกพรานผลกันครับผม ว้าหมานหมานแล้วหมานแล้ววันนี้ โอ้ย โอ้ สุดยอดสุดยอดเจอแล้ว
ว่า
เจอเร็วพี่ใหญ่
ไอ้ยะอยู่ไหน
โอ้บอลผมแวะนี่เลย
เฮ้ยอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อขออัดคลิปก่อน
มันอยู่ตะเหมืองพี่เหมืองในป่าหอยนี่
ใช่ใช่ผึ้งช่วงนี้อยู่ต่ำ
ซุ่มๆต่ำๆเป็นแล้วหัวน้ำยังใหญ่จังหัก
นี่เป็นแล้วใช่ไหม
โอ้
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้ว
ฟุกฟุกแล้วเรา
มาพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยว
เนี่ยผึ้งไม่ถึงจริงๆครับถ้าผึ้งบินเรียบนี่ก็คือมันไม่ไกล
แวะมา
ปากไม่ถึงครับผึ้งช่วงนี้ลง
พอ พอดี พอดีเห็นในเหมืองพอดีเลยครับโอ้ไม่ฟู ไม่คิดว่าจะเจอแบบ อ่า ใกล้ๆขนาดนี้ครับ แต่เป็นเป็นร่องเหมืองนี่ ผึ่งมันก็จะอยู่ตาม ริมเหมืองนี่แหละครับผม ช่วงนี้ผึ่งอยู่ตามครับ เอาเดี๋ยวไปทำครบกันครับผม ออกไปเอาอุปกรณ์มาดา ผึ้งมันบินเลียดมาครับ บินเลียดป่าอ้อยมาครับ เดี๋ยวผมเห็นเมืองครับเห็นต้นไม้อยู่ตรงนู้นกอหนึ่ง เดี๋ยวผมแวะเข้าไปดูครับผมโอ้ สุดยอดครับเดินได้แป๊บเดียวครับ ก็เห็นรังครับโอ้ สุดยอดครับอ๋อเดี๋ยวทำครบกันครับผมรอผ่านผลมาด้วยครับสมทบครับ จัดเลยรังนี่โอ้ เห็นต้นหัวหน้านะสะอ่อนเลยครับ รังก็สวยนะผมว่านะ วันนี้มาเปิดไม้ใหม่ครับผมมาแถวคอนบุรีแถวบ้านบุรีเรียบครับตำบลคอนบุรีครับ แต่เออตำบล น่าจะคอนบุรีหรือมาบตะโกเย็นเนี่ยแหละครับผมมีสอง สองตำบล <laughs> ผมไม่รู้ครับ น่าจะเป็นเขตติดต่อกันนะผ่านผลมาแล้วครับผม จะทำโคบของผมโอ้ แรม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 โอ้มาแล้วมาแล้วสมทบหน่อยสมทบกับผม โอ้
อุ้ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
นี่ นี่มันจะมีต้นใหม่อะไรอยู่ตรงไหนนี่แหละ
ผมพระเกษตรเดี๋ยวพี่
อืม
ขอพระเกษตรทางไง
ใช่ไหม
พอดีผมมองเห็นตรงนั้นต้นพระเกษตรเอ้า
อืม
มันบินมาทางนั้นพอดีเนาะผมเลยแวะเขาไปดูโอ้โห
โอ้ตรงเป๊ะไม่ไกล
อืมเขาไปแป๊บเดียวเหลียวใส่ไปแม่ ปะเลยโอ้ไม่เชื่อว่าจะเจอไวเนาะ
ว้าย
มันต้นพระเกษตรมันก็ยาวไปนู่นนี่ นี่จะเป็นหลายรังนี่ อ่ะเดี๋ยวทำขบกันครับผม
อ่าพี่น้องชอบ ผมก็มัวแต่ไปดูในป่ายาง
ไอ้ทางมันไปได้เนี่ยพี่
อ้อมไปจนถึงเลยดิ
เออโอ้
อืม
ที่แรกคิดว่าอยู่ในป่ายางเนาะ
อืมตรงเป๊ะแต่มัน
มัน มันอ้อมกบขัวไปเนาะเออที่ผมเห็นอยู่ในเมือง เห็นเมืองอู้มันน่าจะอยู่ในเมืองนะวะนะ
อืม ถึงช่วงนี้ลงต่ำแล้วพี่น้อง
เนาะ
อ่าลงต่ำแล้ว
เดี๋ยวทำครบครับนี่เอาไปยาไป ไปทำครับผม ท่านไหนยังไม่รู้ วิธีทำครบครับผม ก็บอก คนที่ยังไม่รู้เนาะก็รู้แล้วก็แล้วไปครับผม วันนี้ผมเอาไปไม้แห้งครับผม ยาแห้ง ถ้าเอากิ่งไม้มันจะเป็นเกล็ดไฟครับ มันเป็นป่าอ้อยก็ด้วยครับ มันอันตรายครับผม ผมเลยเอายาแห้งครับ ปั้นด้วย ต้นผักกระถินพวก ใบไม้สด เครือก็หาตามแถวนี้นะครับเป็นเครือ ตดหมาตดมือ ทำง่ายๆครับผม เป็นป่าอ้อยก็อันตรายครับ ในตอนฤดูฝนก็คือกันครับ แต่ตอนแรงนะว่าอันตรายอย่างยิ่งเลย เกล็ดไฟนี่ มาพออยู่ครับ แน่นเปาะแรกแน่นเปาะสอง ย่อนย่อนจักหน่อย เปาะสามก็ เอาให้แค่อยู่ครับเปาะสาม เอาให้จุดไฟติด แค่นี้นะครับผม ทำยาก เสร็จเรียบร้อยครับโอ้มันพึ่งอยู่นานเลยพี่
ข้าก็ว่างั้นแหละกินเก่าซะแล้วมั้ง เอาละ
มันพึ่งอยู่นานเลยครับผม เพิ่งเห็นขอบขอบรังแหละ
เอาละอ๋อช่วยกัน
เริ่มควันครับผม
โอ้ถึงเกะ โอ้เฮ้ยมีรุ่นวะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้แกะแกะ
มีรุ่นเกะ ตอนนี้
โอ้รอบสองรอบสามแล้ว
เกะเลย
หัวหน้าครับโอ้
มีรุ่นน้ำ
ปิดตาจริงโอ้ได้ครับผม
ได้อยู่ได้อยู่
ถือว่าใช้ได้อยู่
ไปเลย
ออกเลยครับ เอาออกไป
นี่
อือ
พอด
อาด หลังก็พอได้เลยเนี่ยอยู่กินหัวลางเลย
พอดอยู่ได้ยังไง โอ้สุด
อื้อหือ
ๆนี่
หลังโคตรใหญ่เลยครับผม
โอ้ได้อยู่พันได้รอบสองชิ้นใหญ่เลย
หัวหน้ำโอ้โห โอ้หัวหมอนกำลังเข้ากระสังครับหัวหมอน
อืมโอ้ยอด
อ่ะ
นี่เนาะเฮ้ยน้ำแต่ผมวันหลายอยู่ โอ้ลังได้แผ่นใหญ่เลยครับได้เป็นรอบสองแล้ว
ครับผม
อ่ะตัด
ครับครับ เดี๋ยวผมหาบน ไว้กล่องอ่ะ
ขอบกองใส่ที่เดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไร
ใส่ขอบ
ผมคบไม่ค่อยได้อยู่แล้ว ผมต่างกล่องด้วย ถึงไกลหน่อยนึงเด้อครับผม เกือบไม่ถึงครับผม วิดวิดครับ
<laughs> นอนนะ
<laughs> นอน เด้อพี่เด้อ
อือฮะอ่ะ ครบ
โอ้ไม่ผมแมวละ
ก็จะปิดเลย
แกนั่นออกเดี๋ยวพี่ แกตัวนี้ออก เปลี่ยนใช้ยาใหม่ครับไก่ถุงหน่อย
วันนี้ลืมถุงมา
<laughs> ลืมถุงมานี่มี ถุงใส่แกงมาครับผม โอ้หัวหม่อนสวยงามเลยครับ ยังพี่แป๊บเดียว
เอาเลยเอาเลยเลย
โอ้โหม้วนอย่างใหญ่เลย นานเลยดิ หยวกเด็กทั้งหมด
ลองดูพันไก่ <laughs> เห็นไหมตรงนั้นก็ได้ ตรงวันนี้นี่
ม้วน
ม้วน
ไอ้ถุงน้อย ผมมองไม่ถึงอะพี่
นี่ให้ผมไหมล่ะ
เอาไหมล่ะพี่ไหม ผมไม่ถึงจริงเลย
ไม่รู้ว่าใส่ถุงเดียวพอเลยหรือมั้งหรือว่าแต่หัวน้ำที่ใหญ่มากกว่านี้
ถุงเดียวนะ ผมไม่
เอาผลผลกิ่งออกมาเลย อ่ะผลกิ่งให้
ยอดเลย นานเลยเนาะหนัก
งานเลย
ไปนานไป
แบ่งสองก้อนหรือมั้ง
หยิบดิพี่
เอานี่โอ้
อ่อนหน่อยเนาะ
ถึงมั้ย
แข็งอ่ะ
อืมถึงนานแข็ง
ไปหน่อย
น้ำก็ไม่เต็มเลยเนาะ พอพอนี่
จริงมั้ง
เออเอา ได้น้ำมันแล้ว จะกล้ามาใส่
โอ้ เต็มถุงเลยครับผม
เต็มถุงเลยถุง
เต็มถุง
ถุงย่อส่วน ถุงย่อส่วน
ล้างครับผมจริง
ได้ลูกเป็นขวดนี่นะนะ นี่เอาฟันใส่นิดหน่อยดิ
มา โอ้รอบสองรอบเลยครับ
ให้ผมดูไฟให้
มันจะถึงไหม
สอนไว้ไม่ผ่าน ลองลองสอนไว้จักหน่อยดิ
เนาะ
อืม
เดี๋ยวมันอยู่เนาะ
อืมเอาเอาออกจากไอ้จุดที่มันล่างสัก ถึงจะกลับ
ได้ไหม
อืม
บ่ได้
โอกาสไม่มีคนเข้ามาเห็นสูงมากอยู่ลึกลับมากเลยเนาะ
มันถึงจริงพี่
ถึงไหม
ไม่ถึง
<laughs> ลงเหมืองไปเลย
เหมือนก็เป็นน้ำเว้ย
ถึงอยู่นะ ให้ผมตัดไหมล่ะมา
ดีกันนะ
<laughs>
ไม่ไหวนะพี่ ช่วงไม่
เราไปเหยียบคกตัวเองดับแล้ว
ช่วงไม่ได้ ฟังมันพ้นตัดแล้วเด้อ ไอ้พานผล ตัดกับผม
นี่แหละพี่น้องใครว่าพานผลไม่กล้าตีผึ้งแหละพานผลก็กล้าอยู่แต่ส่วนใหญ่ยกนาทีพานไกลครับ
ครับ
ยกเว้น
อาสากับอาสา
เออรังสูงๆนี่ผมไม่ขึ้นต้นไม้อยู่แล้วแต่รังเตี้ยๆนี่ผมก็เอาอยู่ครับ
เอาเงินผมตัดแล้วเด้อระวังหล่นนะพี่
เอานี่ เอานี่เอาไหนด้านนู้นนะ
ครับ
โอ้ยจับมันเว้ย เองตัดเป็นสองชิ้นไปละ
ได้เลยอ่ะเออเป็นชิ้นแรกอันล่างอะพี่ชายล่าง
อันนี้อันนี้ อันนี้ ตัดเอานี่นี่
อันฟังมันตัดแล้ว โอ้โหผมกำลังตัดครับ ใส่ขาดดีไหมไม่ใส่ตรงนี้โอ้ ใส่ กากันหน่อยครับผม อุ้ย เอา ชิ้นที่สองครับผม นี่ ผมขยึกเกนล่าไม่ถึง
พานผลก็ต้องลงน้ำนิดนึงคือกันนี่
เนี่ยโอ้ผมใส่รองเท้าเอาไว้ครับ
เออใช่
เออ
โอ้โห
เอ้ย
ได้อยู่ครับ
ว้าวสวยงามเลย
โลร้อยห้าสิบแต่เป็นเกรดสองแบบนี้
ได้ได้ อ่ะ มา ใส่ตะกร้าแล้วเรียบร้อยครับผมไปออกกันครับ หัวจิ้มบับ ถือออกไปหนอกอะไรไหมล่ะพี่
บ่เดี๋ยวครับจะ
โอเคครับเอาหัวจุ่มน้ำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ดูหยองดู ดูเลยอ๋อ อืม อืม
เอาให้ดับสนิทเลยครับ
อืม
มันอันตรายกับเป็น ป่าอ้อยได้เนาะ
อืมเห็นเลย แต่ทำนี่ติดคืนกับปะ
โอ้ โอ้คักกันแหละ
อืมที่น้ำมันนี่
เดินทางกันต่อครับผม เดี๋ยวไปหาซื้อถุง ถุงนี่ไม่ไหวครับ ถุงหน่อยโบเนาะ
ถุงแกงมันจะแรงได้ยังไงล่ะพี่น้อง
ถุงเกงมันใส่ผึ้งหลวงได้ยังไง
ดู ดู
ทัดลักดิ เอาพี่น้องมันลบฝนครับฝนตก พอดีฝนตกแรงเลย มันลบฝนหน่อย แรกแม่พึ่งก็กินดอกทองไรหนึ่งครับผมเต็มพอฝนมา หายหมดเลยครับกลับเป็นสายเป็นสายเลยโอ้ นี่แนวทางแนวนั่นใหม่เนาะ
เนี่ย แนวทางตามรังผึ้งตอนฝนตก แม่พากันบินครับเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
ถ้าใครจะไปตากฝนดูตัวแล้ว
ช่วงกำลังฝนจะตกอ่ะ
เนาะ ก็หลังนี้อาจจะ อยู่วัดครับผมเพราะว่า
เดี๋ยวเสียดายน่าจะเป็นผึ้งวัดกับพี่น้องมันบินกลับวัดเลยนางเงี้ยวนางเงี้ยวเลย
ใช่ครับ แต่ยังไงก็ลองไปดูครับผมเผื่อไม่ใช่เนาะ
คือไม่ใช่
เดี๋ยวจะได้อีกลัง ฝนเริ่มยุดแล้วครับผม
เดี๋ยวเรา เริ่มละ ไปได้แล้ววะ
ไป ก่อนอื่นก็ไปหาซื้อถุงก่อนครับตอนนี้ยังหาหลายขาไม่ได้เลย นั่นเรา เขาซื้อมาจากไหนน่ะ
เออเนาะ
<laughs>
เอาถามถึงสูงมาเลยเนี่ย
เออ
แกซื้อไปขายหรือว่าแกซื้อไปใช้มั้ง
ไปก็นู่นนั่นแหละลานนู่นหรือเปล่าข้างบน ไปดูเลยครับ
เจอแล้วครับพึ่งวัด
โอ้ย เจอแล้วเนาะพี่น้อง <laughs>
เจอแล้วครับผึ้งวัดจริงๆ
ถึงวัดครับโอ้ลางวัด โอ้บินได้ตรงทิศทางพอดีเลยนะ
<laughs> ต้นไม้ไม่นาเกาะแล้ว
โอ้ เนาะ
ตัดมาตะโกเอ็น
จัดเลยมั้ยเหรอ
มาดูมาชมไปเฉยนะครับ
เนาะไม่ได้จัดหรอกครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเดินทางไปดู ไปเรื่อยๆครับผมถ้าเห็นตัวก็ จะแวะดูครับผม ถ้าไม่งั้นมุ่งหน้ากลับบ้านแล้วครับผมทางกลับบ้านพอดีครับโอ้ทางก็ยัง ทางตัดป่ามันยัง ดีเลยครับผมทางลาดยาง ไปครับมุ่งหน้ากลับบ้านครับผม ตากฝนมาเลยครับเหลือไม่กี่กิโลก็จะถึงบ้านครับผมฝนตกหลัดหนาวเปียกหมดเลยนี่แหละ โอ้ ก็วันนี้ได้อยู่เห็นอยู่สามลังครับได้มาลังหนึ่งเนาะ
เราก็ยังไม่เปลี่ยนเนาะ
ก็ ใช่ครับก็
เอ้ยก็พึ่งวัดก็พึ่งวัดแล้ว
<laughs> เออใช่พึ่งวัด พึ่งวัดนะเป็นแล้วเนาะแต่ว่ายัง อ่ะ นี่ครับพึ่งครับผมพอได้ กินอยู่ พึ่งลังก็ได้จักโลกว่าๆครับ โลกับสองโลเนาะ
ได้ได้โลหมอสองโลนะพี่น้องน้ำหวานก็ได้เป็นโลแล้วครับ
น้ำหวานก็พอเป็นโลแล้ว
ผู้นักเนาะถึงเต็มเต็มขวดกว่านะ
นะครับอ่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> เอ้ยอ้วน